ค่ะ
ผ้าบักโม่ลูกชายเพิ่นเลือกพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
หน่วยละ10,000เออเครื่องรถ ชุกหรือบ่ชุกบ่ฮู้ ป้าชุกกว่าหมู่ได้นี่นะ
ชุกค่ะ
ชุกกว่าหมู่ได้แล้วจะเลือกนะ นี่นะ
จะได้มาเลือกเป็นบ่กล่องๆอยู่
อืม
ว่าในกระตาก็มีแต่หน่วยเดียวนี่แหละที่ว่าพอ
นี่นะ เหลื่อมๆเอ้าอันเคยหลาซื้อมานั่นมันบ่ได้ค่อยสุกได้ คือเฮากินน่ะเอามากิน เพิ่นก็ได้บักซีดาผมมาตอนร้านเพิ่น
จ้า
ก็ได้ปลาได้บักแตง
ตอนเด็กน้อยนะ
เอามาต้นเขา หันเขาบักต้า
เขาน้องตาไปทงยางเมื่อ เพิ่นสิขี่รถไฟฟ้าเพิ่นเมื่อแล้ว แม่ย่าข่อยเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
กลับบ้านก่อนพี่น้อง
เออครับ พอขี่
จำ
จำเด้อจำลูกชายวะ <laughs> ไปรถจะบ่ต้องปิดดอก ไปรถ
ไปในห้องก็เบรก
คอยไป
เจ้าก็คือทั้งเนื้อนั่นเด้ ทางบ่ฮอดรถไถเข้าไปหั่น
มันบ่ได้เปื้อนได้นะหั่น
ทางฮอดรถไถเข้าไปน่ะมันไม่ไปมันสิเป็นหยัง
เอาซิ่ง
สิ่ง
พูด มาแล้ว มื้อนี้เฮ็ดกินแต่หัวแรงพี่น้องเอ้ยบ่ดาวกำลังใส่ขี้จิหล่อบรรยากาศยามแลงพี่น้องมาเบิ่งอาหารแลงเฮามื้อนี้มีหยังแน่ นี่พี่น้องอาหารแลงเฮามื้อนี้มีแกงปลาใส่หมักบวบ ใส่เห็ดปวกน้ำอีกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็ประมาณถ้วยน้อยหนึงนี่ล่ะก็มาใส่กันแล้วก็ ปลาดุกปลาคอ นี่แกง นี่ก็ผักขะแยงผักนางเลิศแล้วก็ผักอีตูพี่น้องเอ้ย ไก่สิสุกแล้วล่ะ ถ้าจักหน่อย ใส่ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีผู้ใดอยากนำบ่เนาะ เห็ดปวกก็หลายเติบอยู่เห็นว่ามันหน่อยก็บักหลายนึงคนเบิ่ง ใช้จิรอจ้ะนะ นี่สิขวดจิรอนี่จ้ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยสองคน เข้ามาเก็บเลข เข้ามาเก็บเงิน เรียบร้อยพี่น้องอื้อหือ แกงปลาอันนี้แจ่ว คั่วจิหล่อ มันเสือได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ล่ะ
มันแกง
แซ่บนำกันพี่น้อง ฮะพี่น้อง
เดี๋ยวให้สิลงไปนั่งขอบไก่ด้วย
นอนใส่กันนอนนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ทักทายสบายดีเบิดสุขุสุขคน
จิหล่อโตใหญ่ๆเลย อื้อหือแซ่บ
สดน้ำหมักบัวพี่น้องเอ้ย แกงเสียปวกอีกก็ นัวเป็นนัว อืม ก็ มันเขาสองคนเมียคือเก่า ต่อไปก็อันจะได้เปลี่ยนเวรกันกินข้าวพุ่นแหละเขาว่า อันนี้หน่อยมันบ่เป็นหยังดอก ปัดใหญ่แน่พู้นแหละ
ก็ใครอย่างหนึ่งก็คือ เฮ็ดกินบ่เฮ็ดกินก็ได้
อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
ก็คือบ่ต้องถามกันนะเดี๋ยวแบบคันบ่ว่างก็ เฮาเฮ็ดก็ได้ แซ่บคือเก่า
ท่านนั้น เอาเฮ็ดแล้วก็แล้ว แล้วเราเพิ่นเฮ็ด
ง่ายๆอยู่บ่ต้องถากันนะ
ยามเฮ็ดเวียกคือกัน เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินเองนะเฮ็ดได้แต่เฮ็ดให้ผู้อื่นกินน่ะบ่กล้า เขาสิติ เพราะว่าเขาบ่รู้จักว่าเขากินแบบใดเนาะ แต่เฮ็ดกินเองเขาชิมมาฮู้รสชาติแซ่บกิน
เขากินประมาณนี้บ่ กินข้าวแล้วสิไปอาบน้ำพี่น้องมันชอบกระเทินนะ หิวข้าวก็หิวไปเลย เอากินข้าวแล้วก่อนว่ะ แซ่บขนาดนั้นมัน หอมขนาดมันบอก มันนัวนำกันเด้บวบก็แซ่บ บวบก็แซ่บ
จะหลอกกับมัน
ค่อยรู้จิรอ มื้อไปหาจิรอปะ
มันมีเสียงในห้องเลยผมว่า ปีนี้มันบ่ร้ายแถวนี้แต่เก่าบ่ปีที่จะมาเห็นบ่ ส่งขอไป
พุ่น มือมาล้างเขียวๆหุ่นร้าย เนาะ เขาก็หน้าเขาจุ่ม เขาจับมาตอนคืน
นี่ก็สิหาโต๊ะให้มัน มันบ่พอกว่านะ
เขาก็ช่วยเนาะ
มาเพิ่น นะรอแล้วห้องใช่บ่ เห็นบ่เสียงคนห้องเสียงได้ยินบ่ นั่นแหละ ที่เราห้อง
พันมันไปเฮ็ดงานโอ้ยเฮ็ดเบิดมือเบิดเว้นหัว ตื่นมาแล้วเมื่อยเมื่อยเพลียเพลียเลย
ก็แล่นบ่
เฮ็ดงานเนี่ยละ บ่ได้แล้ว
ยังบ่แล้วอยู่กับไปเฮ็ดงานเพิ่นน่ะผ่านมาเป็นปีแล้ว
อะไรนะเนาะ เนาะ มันบอกให้ค่อยเฮ็ดงาน คันตลอด ว่าฉันเองบักลัง พอมากินนะ มากินปลาดุกเลย
จากรีสอร์ทบ่อ้อนก่อน
กินตอนมัน ปลาดุกมันแสบน้ำมัน กินจะเงากับสองคนกับสิเงาแน่ มันก็สิบ่ได้เงาแหละผมมีเวลานอน
หึ
วะเดี๋ยวก็สิบ่ได้เงาแหละจนสิบ่มีเวลานอนแล้วบ่
ใหม่บ่ลงไปเนี่ยตักกันนะ
ห่วย ฮะเห็นจากตุกหลาย กำลังสุดแต่ปากดีๆ ตัวเองเฮ็ด
ตอนมันบ่เอา
เอา เรื่องแบบ เขาแกงบ่เปื่อยเลยเนาะ อืมอืม
ไม่ได้กิน
อืม
ถ้าขึ้นอย่างไรจะเชี่ยมปากกระโปกเขา ลูกประทัดนะลูกประทัดลูกบอลนะ เขาจะเสด็จแต่บางทีเขาดูคืนเนี่ย 104อ่ะ ปั๊บปั๊บว้าว
ก็มียิงก็
สงครามบ่
มีก็ยังมีอยู่ เอาบ่แห้งบ่ได้ใกล้ ในบ้านเมื่อประกาศแล้วบ่ ว่าสิว่าเด็กน้อยเขาก็คือสิตื่นแต่เช้าแท้
บ่แม่น วัยรุ่นเขาแหละ
อืม มันเป็นเกม
บ้านเลยก็มาต่อยครัวอยู่บางกับบ้าง
ถิ่มลงน้ำให้กันคักเขาค่ะ
ข้าหนึ่งก็สิ้นกับบ้านน้อยไปจูอยู่กับบ้านน้อยจุ่มจุ่ม
อยู่ในคนด่าแล้ว
ความสุขเขาไม่รู้
ทำเป็นจังหน่อยคือกันบ่ หาเงินมาได้ คือบางกระโปงแบบขีดไปเลย บางน้อยอ่ะ
น้อยๆนะ
อืม มันบ่แพงอยู่
โอ้ยเร็วกันจุ่มข่อยนะ จำหมอคนช้ามาคนละทุงโหลดพายนะ
ถือเป็นถือ บ่ยากที่สุดอ่ะ
แล้วนอกมันยากจังบ่ เอากระสุนจูดยิงใส่กันนั่นคือแบบมันไปตัดไปตัดไหมฮะ2 นาที นี่ท่านก็เจ็บ
คำพ้องอ่ะ ยังจะเลี้ยงงัวอยู่เลย คำพ้อง
เมื่อนั้นแบบ เสี่ยวหาไอ้สุดยังเป็นเรื่องว่าอยู่
ทั้งเบิดละสามชุด
เขาบอกให้เธอใส่ เธอใส่ไปเธอไปผ่าบางหยาเพื่อนมากเขาเมื่อยสัก
ก็คือว่าอยู่ เขาขานเจ็บ
เขาก็เลยบอกว่าใส่ยังก็ใส่ไปเลยพ่อเลย
เอาทงเอามาอยู่ แล้วก็ใช้เสือข้าววะ
เปื่อนรถนะ บ่ได้คือแม่เด้อ แม่ยังว่าดูแลให้ มันนี่คือแบบป้าเขาเจ้าก็ย่างลูกน้อยเขาเจ้า ลูกน้อยเขากำลังดื้อ
ทำได้ไหม เห็ดปวกจุ่ม นี่ค่ะ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้
แซ่บอีหลีเด้อมัน แซ่บหลายบ่ กินเบิดเลย รอจะกินเยอะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง